อันนี้
สวัสดีครับรายการอีสานเซียนหากินครับพี่น้องไอ้นะครับเอ็นนี่คือสูตรอ่ายาดีนะครับ ผมนี่นะฮะ คันถือแมงงอดตอดได้พี่น้องหรือขี้เข็บตอดนะครับ ขี้เข็บกัดนะครับ นี่ บักฮุ้งเอายางมันนะพี่น้องเด้อมาทาแผลหมองห้อยมันกัดห้อยมันตอดนี่บ่ต้องย่านว่ามันสิเปื่อย นะครับยางบักฮุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ยาดีเด้อพี่น้อง เพิ่นถือตอดวังหันนี่แมงงอดแมงงอดนะครับนี่นี่นี่
กำลังเป็นบาว
นี่ กำลังเป็นบาวอัน ไอ้แม่ไข่ทำนี่แหละมันสิมากำลังเป็นบาวอย่าง
เออคือจังมันไข่นี่นั่นล่ะ
นี่นะพี่น้อง
เออ
ท้องเฮ็ดโอโปอยู่นะ
สมพร
ผมเหยียบตายแล้ว
อู้
นะครับ
ว่าอยู่มันคือเจ็บแห้งแต่ว่า
ถือกตอดปุ๊บ ผม คือได้เลยครับ คือยางบักฮุงพี่น้อง
จำของกูได้
ยางบักฮุงหน่อยเฮานี่เห็นบ่ แน่ถ้าบักต้นบักฮุงบ่มีหน่วยเด็ดก้านครับ มาใส่เลยพี่น้อง ใส่หม่องแผลหาหาหาแผลให้ได้เด้อนะครับ นี่คือผมหาใส่ท่านใส่ละแผล
นี่แดงแดง
นี่นี่นี่ตุ้มแดงๆนี่
แดงแดงๆ
นะครับ
นั่นล่ะ
เอาถามความรู้สึก ใส่ทีแรกเป็นจังได
ใส่ทีแรกมันเป็นเย็นเย็น
เย็นเย็น
เย็นเย็นแสบแสบ
เย็นเย็นๆแสบ
แล้วบาดนี้มันก็กลายเป็นเย็นแล้วก็คันมุบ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 แสบแสบละแค่นั้นละแล้วมันก็บ่ปวด
ๆนะครับ
มันบ่ปวด
ปกติถ้าถือแมงงอดตอด
มันสิปวด แม่งมันไข่พร้อมมันมันต้องปวดแห้งอยู่แล้ว
ถ้าปกติกันถือแมงงอดตอดพี่น้อง
สามตัว
อยู่บ่ได้ดอกครับ <laughs> จ้างก็อยู่บ่ได้มื้อแลงบ่ได้นอนแท้ มันสิแล่นต่ำขึ้นนะพี่นะครับมันสิแล่นขึ้นมา
หยุดซ้ำนี่แหละ
มันสิปวดขึ้นมานะพี่น้อง
มันหยุดซ้ำ
แต่นี่นะครับเพิ่นว่าเย็น เห็นบ่
เย็น
ผม ใส่ได้ฮอดขี้เข็บพี่น้องเอ้ยนี่ นะครับคันลูกเต้าเล่าหลานนั่นพ่อแม่พี่น้องถือตอดนะครับนี่นี่นี่บักยางบักหุ่งนี่ยิกเลยนี่เห็นว่ายางมันสิขึ้นมา คันบ่มีนี่เอายางสิยางมันนี่ ใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่บ่เป็นเรื่องเว้าเล่นนะครับถือตอดไปวังหันนี่
กลายเป็นแสบไปเลย กลายเป็นแสบไปเลย
<laughs> บ่ปวด
แมนแสบ
มันเศร้าเลยมันเย็นมากไปเลย
แสบแผลแบบแห้งเลยตอนนี้แสบ
นี่แหละจำไว้ นี่ขนาดข่อยเป็นคนรุ่นหลังข่อยยังหู้นี่
โอ้ยสัก
แต่เจ้าอายุบักหลายแต่เจ้ายังบ่หู้อยู่
เพิ่นบ่พาใส่
เพิ่นบ่พาใส่เพิ่นเพิ่นในความคิดเพิ่นก็มีแต่ว่าถือยางบักหุ่งแล้วมันเปื่อย
ทางนี้บ่พาใส่
มึงบ่ย้านแผลเปื่อยบ่อะดาเออแต่พอใส่แล้วเปื่อยบ่ บ่เปื่อยครับเซาแปนมิ่นลิ้นบ่ต้องใส่คาถงคาถาหยัง นะครับยางบักหุ่งเด้อพี่น้องจำไว้ นะครับถือตอดมือตอดหยังว่าแต่หาแผลพ่อคันหาแผลบ่ทันถ้าแผลมันปิดก่อนเตรียมโตปวดครับ
ดีนะท่าน
คือ ถ้าตอดปุ๊บแลนเลยพี่น้อง
ฉันแม่นมื้อคืนข่อยบ่ไปไสเลยเนี่ย
ให้คิดถึง
อยู่เฮียนเบิด
บักฮุงยางบักฮุงทันทีนะครับ
เลี้ยวบ่เนาะ
ใส่เลยครับ
เลี้ยวรวด
เย็นจ้อยจ้อยครับ ให้ก็เป่ามนต์ใส่คาถานะฮะ
มันถือตอนมันสิบวมขึ้นไงเด้
เคยถือตอดบ่
เคย
ปวดบ่
ปวดบวมบักใหญ่พร้อม
เออ
ทั้งปวดทั้งบวม
แล้วนี่เป็นยังไง
ซื่อๆ
งึดเย็นจ้อย
อืม เย็นแสบซื่อๆบ่มีหยัง
นี่คือยาดีสำหรับแมงงอดตอดขี้เข็บตอดเด้อพี่น้องเด้อให้เอาใส่แผลมันแผลสดๆที่มันตอดใหม่ๆกัดใหม่ๆน่ะคันขี้เข็บมันก็ขึ้นเป็นห้อยแขวนะพี่น้องเอาทาใส่หม่องแขวมันนั่นล่ะ
อืม
แต่ผมก็ยังงึดอยู่ว่า มันเป็นหยัง
แสบ
งวดหนึ่งก็ถือขี้เข็บตอดฟ้าวแล่นเอาใส่ บ่ปวดพี่น้อง เศร้าปวดนะครับ น่ะนี่คือประสบการณ์จากการถือตอดไม่ไหว
ถือบังหันนี่ละเฮ้อ
<laughs> เหยียบตายแล้ว
คนละงึด
ยางบักฮุงใครอยู่ต้นบักฮุงท่านนะครับนี่เป็นอย่างผมคือมักปลูกต้นบักฮุงไว้หลังบ้าน ข้างบ้านหน้าบ้านนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะได้นำตัวนี้มาเป็นยานะครับถ้าถือแมงงอดตอดขี้เข็บกัด
โอเคไม่ปวดอยู่ได้
นะครับ
บ่ปวดได้แม่
นี่คือยาวิเศษ
มันมันดีอีหลีมันบ่ปวดไหม
นะครับ ใกล้โตแต่ว่าพักกันใส่นะครับ
มันแสบแห้งเลยนี่
ย่านตะยางมัน
<laughs>
ถือกระเปื่อยนะครับจริงๆแล้ว
อืมมันแสบมองแผล
อ่า มันเป็นยาดีนะครับ
มองได้มีปากแผลมันแสบเลย
นี่คือเพิ่นเว้าต่อๆกันมานะครับเนาะ
แสบแสบแสบแห้ง
ผมก็ได้ยินมาผมก็เลยลองเอามาใส่เบิ่งแล้วโอ้เบิ่งมันไข้ขึ้นเลยมันบวมขึ้นเลยเนี่ยว่ะ โอ้ยตอดเดี๋ยวก็เศร้า ฟ้าวใส่พี่น้องตอดปุ๊บแลนหาเลยบักฮุ้งบักฮุ้งบักฮุ้งอยู่ในใจนะครับ
บอก
เออ
<laughs> จะใส่ละต้นมันติ
<laughs> หรือว่ามะละกอนั่นเองนะครับยางมะละกอเอายางนะพี่น้อง
เรียนหาตาปิ่นอยู่
บ่แม่นเอาบักฮุ้งมาถูถูถู <laughs> เอายางมันนี่หยิกปุ๊บนี่หยิกมันปุ๊บหยิกหน่วยมัน ยางมันก็สิปูดขึ้นมานี่เห็นบ่ สีขาวๆนี่
จังได้จังมานำขาส่งมาหาตอดคน
เอามาทานะครับ
โอ้ยคนไปนั่งเหี่ยว
โอ้ย
เพิ่นไปนั่งอั่นเข้าห้องน้ำอยู่มันขึ้นขาทรง
อยู่ในห้องน้ำเฮานี่ได้แม่
แมงงอดขึ้นขาทรง
ตัวนี้ อีหลีอ่ะ
เขาไปตอดเพิ่นนะครับ
แม่นดอกมันมาแต่ป่า
เอา
มันมาตอนนั้นเพิ่นอยู่ป่านั่นล่ะ
มาแต่ป่า
อย่าว่า
แม่น
มันเหี่ยวอยู่ป่าน่ะ
บ่บ่ไปย่างเก็บเห็ด มันก็สิขึ้นมานำขาทรง
อืม มันเป็นหยังอยู่ป่า
คือจังรอบนั้นเฮาถือแมงขี้ขาบตอดนั่นเฮาบักฮุงใส่บ่ทันแผลมันแห้งก่อนกว่าสิมาฮอดบ้าน ปวดอยู่สามมื้อสามคืนก็บ่เซา เป็นอาทิตย์จังเซา
ปวดอีหลีเด้ แต่มันปวดเพราะว่าเคยถูกตอดแล้วมันปวดแฮง
นะฮะ อ่านะครับนี่ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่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  รายการอีสานเซียนหากินฉุกเฉินโอ้ยลืมคิดพ้อพี่น้องเอ้ยลืมบอกพี่น้องไว้นะครับ คันถึก
คันบ่ถูกตอดก็บ่คิดพ้อ
คันบ่ถึกตอดก็บ่คิดพ้อครับ อ่านะครับผมฝากรายการอีสานเซียนหากินไว้แน่นะครับมีหยังสิ่งดีๆสิมาบอกต่อกันอันนี้ ยายเอ่อจำได้บ่พี่น้อง ยายพี่เป่า
ยายบีบ
โอ้พ่อพ่อพี่เป่านะครับ คุณแม่พ่อพี่เป่านะครับ
มาทายหนี
<laughs> ไอ้ครับผมรายการอีสานเซียนกินเสียหากิน
เอ้ย
รายการอีสานเซียนหากิน
ลิ้นพันกัน
ข่อยเมาแล้วหยังดอก